สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับวันนี้เรามีตัวไฮไลท์ให้ชมอีก1คันนะครับเป็น Toyota Revo 2.4 นะครับติดตั้งอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงไปเป็นเครน Tadano นะครับ1ตัน3ชักนะครับผมแล้วก็กระบะนะครับคาโก้ที่แข็งแกร่งของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดของเราที่ผลิตอย่างลงตัวสำหรับ Toyota Revo 2.4 คันนี้นะครับมีรายละเอียด detail อย่างไรเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับตัวรถคันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 นะครับเป็นหัวกระสือนะครับมีแต่หัวกับคัสซีมานะครับมาทำการแต่งนะครับอุปกรณ์ลงไปนะครับอย่างเช่นตัวกระบะคาโก้ตัวนี้นะครับก็มีความยาวนะครับอยู่ที่2เมตร20นะครับผมแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่เมตร80เซนนะครับผมตัวนี้ก็คือจะวัดจากภายนอกซ้ายมาขวาตรงนี้ก็คือมีความกว้างอยู่ที่เมตร80นะครับแล้วก็ความสูงของฝาปิดข้างนะครับตัวนี้อยู่ที่40เซนนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับก็เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับที่จะต้องเป็นอุปกรณ์ส่วนควบในตัวกระบะคาโก้นะครับกระบะคาโก้ของเราตัวนี้ก็คือสามารถเปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับใช้ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดออกได้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปิดลงได้นะครับผมทั้ง3ด้านนะครับ เหล็กรางรถไฟหากมีการที่เราจะต้องดึงออกมาก็สามารถที่จะเปิดลงมาครับเหล็กรางรถไฟได้นะครับหากไม่มีการเปิดเพื่อจะวางของที่ยื่นออกนอกตัวกระบะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดึงเหล็กรางรถไฟออกมาก็ได้นะครับผมตัวนี้คือกระบะคาโก้ของเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นตัว roll bar นะครับที่มีให้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเพื่อจะพาดสิ่งของนะครับที่มีความยาวนะครับมากกว่า4 เมตรขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะพาดบน roll bar ของเราจากด้านหลังมาด้านหน้าได้นะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็น roll bar หน้านะครับผมที่สำหรับพาดสิ่งของนะครับผม อันนี้เราก็จะปิดให้ดูนะครับ โอเค โอเคนี่ฝาปิดข้างของเราก็ปิดเข้าทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เราจะพามาชมตัวช่วงล่างกันบ้างนะครับครับผมตัวช่วงล่างของรถคันนี้นะครับยางนะครับที่เราเปลี่ยนใหม่จาก standard นะครับก็จะเป็นยาง 225 70 R15C นะครับตัวนี้แล้วก็กระทะล้อนะครับเป็นขอบ15นะครับเป็นกระทะผ่านะครับผมตัวนี้จะมีความกว้างและความหนาเป็นพิเศษครับผมส่วนช่วงล่างนะครับเรามาดูกันตัวนี้ก็ได้ทำการเสริมแหนบเข้าไปนะครับทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ตัวนะครับผมตัวนี้สำหรับตัวกระบะคาโก้บวกเครนนะครับขนาด1ตันของเรานะครับแล้วก็เพิ่มตัวโช้คอัพนะครับเป็นขนาดของซูเปอร์นะครับของ Profender นะครับเข้ามาอีก1คู่นะครับผมตัวนี้เพิ่มความหนึบในการบรรทุกสินค้าแล้วก็เวลาเข้าโค้งนะครับ ครับผมเสร็จแล้วเรามาดูนะครับตัวเครื่องทุ่นแรงของเรานะครับมีฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับตัวนี้คือเครน Tadano 1 ตันนะครับ3ชักนะครับตัวนี้สามารถยกสินค้าได้นะครับ maximum สุดก็อยู่ที่1ตันหรือ980กิโลในบูมท่อนแรกนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ใน load chart ต่างๆนะครับในข้อมูลการใช้งานนะครับตัวนี้เราก็จะมีติดให้อยู่แล้วนะครับผมข้อควรระวังนะครับการบำรุงรักษานะครับในการอัดจระบีนะครับหัวอัดตรงนี้เราก็จะชี้บ่งบอกให้นะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์การใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น control นะครับทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 control นะครับแล้วก็อีก1ตัวคือคันเร่งนะครับเป็นคันเร่งนะครับที่สามารถที่จะเร่งรอบเครื่องยนต์ได้นะครับผมเรามาดู control นะครับตัวที่1นะครับตัวนี้ก็คือเป็นการยืดหดของตัวบูมเครนนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสลิงนะครับสำหรับขึ้นลงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบูมเครนที่สามารถกระดกขึ้นกระดกลงได้นะครับผมส่วนตัวแดงนี้ก็จะเป็นการหมุนเครนระหว่างด้านขวามาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาระหว่างขาซ้ายกับขาขวานะครับที่เป็นขาค้ำยันนะครับเพื่อจะ balance น้ำหนักนะครับไม่ให้เครนกระดกในเวลาที่เรายกสินค้านะครับผม เรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ด้านขวาก็จะมีตัวขาค้ำนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นขาที่ค้ำยันด้านขวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตะขอนะครับสำหรับเกี่ยวสลิงล็อกไว้นะครับตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับไปเก็บสลิงหรือสายพานไว้ยกสินค้านะครับก็สามารถที่เก็บไว้ในกล่องนี้ได้นะครับผม ครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมวิธีการใช้งานสาธิตนะครับวันนี้เราจะยกสินค้าอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเรามาดูการใช้งานก่อนอันดับแรกนะครับผมเริ่มต้นตัวนี้คือสวิตช์ PTO นะครับเราต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม PTO นะครับให้สวิตช์ทำงานนะครับสวิตช์ทำงานแล้วก็คือบ่งบอกในเรื่องของไฟไซเรนตัวนี้คือเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้เครื่องจักรเราพร้อมที่จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลดสลิงแล้วก็พาท่านผู้ชมชมตัวสินค้าที่เราจะยกวันนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นเพลารถ10ล้อนะครับตอนนี้เราใช้โฟล์คลิฟต์ยกอยู่นะครับผมมีความหนักนะครับผมว่าตัวนี้ไม่ต่ำกว่า500กิโลได้แน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการยกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าจะสามารถยกได้หรือเปล่านะครับไปชมกันครับผมเริ่มแรกก็ต้องลงขาก่อนนะครับ safety นะครับตัวนี้ ด้านซ้ายนะครับ โอเคแล้วก็ไปลงขาด้านขวานะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับระดับ balance ของตัวรถนะครับว่าตัวรถของเรานะครับอยู่ในระดับ balance ระหว่างซ้ายกับขวาเท่ากันไหมนะครับหากเรายกอยู่ภายใต้พื้นที่มีความนิ่มนะครับเราจะต้องมีแผ่น plate นะครับเพื่อจะรองขาค้ำตรงนี้นะครับผมถ้าเผื่อเรายกอยู่บนพื้นดินนะครับเราจะต้องมีแผ่น plate นะครับรองขาค้ำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้านซ้ายเรายังเอียงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพิ่มนะครับ โอเค พอขึ้นเพิ่มปุ๊บนะครับโอเคระดับได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลดสลิงออกจากตะขอนะครับ เราก็จะปลดตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราจะยกตัวบูมเครนขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้คือเราจะเริ่มหมุนเครนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะลงสลิงก่อนครับ เอาท่อนที่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะยกลองดูนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการยกคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับตัวสินค้าตัวนี้นะครับกับบูมท่อนที่2ครึ่งนะครับก็สามารถที่จะยกสินค้าตัวนี้นะครับน้ำหนักนะครับผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 500 กิโลขึ้นไปนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเครนของเราก็สามารถที่จะยกนะครับสินค้านะครับได้อย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้แต่การยกตรงนี้เราต้องดูด้วยความระมัดระวังนะครับในการใช้งานด้วยนะครับเราจะต้องสังเกตพวก load chart ต่างๆนะครับน้ำหนักคือมันเกิน maximum แล้วเนี่ยจะอยู่ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ600กิโลนะครับผมตัวนี้เครนไม่สามารถที่จะยืดออกไปอีกได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะยกได้มากกว่านี้ในพิกัดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือใช้ความระมัดระวังในการยกสินค้านะครับตรงนี้เป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าเครนของเราสามารถที่จะยกได้นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงสินค้าแล้วนะครับผม จะนอนบูมก่อนนะครับ เป็นการนอนบูมลงก่อนนะครับผมตัวนี้ โอเค โอเค ยกเลย พอ ถอยไปเลย ครับผมหลังจากที่เราสาธิตยกนะครับเพลารถบรรทุกนะครับทั้งเส้นนะครับพร้อมยาง4เส้นนะครับแล้วก็แหนบอีกนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับตัวนี้ก็เป็นการยกเคลสให้สาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเสร็จแล้วเราจะเก็บอุปกรณ์การใช้งานของเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม หลังจากใช้งานเสร็จนะครับเราก็จะหดบูมเข้านะครับ ตรงนี้ก็สลิงนะครับที่ต้องขึ้นตามนะครับ คันเร่งนะเผื่อมันช้าหน่อยเราก็เร่งได้นะครับตัวนี้สามารถที่จะเร่งได้นะครับคันเร่ง โอเค เราต้องมาเก็บตัวสลิงนะครับเข้าตะขอนะครับ โอเคนี่เราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ล็อกเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราจะตึงสลิงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวตะขอนะครับมีการแกว่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการเก็บขาเครนนะครับ โอเคเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยด้านขวานะครับเราจะมาเก็บด้านซ้ายครับ โอเค อันนี้คือเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ภารกิจของการใช้อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงเรายังไม่เสร็จนะครับ เราต้องดูสังเกตนะครับว่าไฟไซเรนหรือไฟ alarm นะครับยังเตือนอยู่ว่าขณะนี้นะครับปั๊มมอเตอร์ของเรายังทำงานอยู่ เราจะต้องมากดสวิตช์ PTO นะครับ เพื่อให้การทำงานนะครับ หยุดการใช้งานเลยนะครับผมตัวนี้ โอเค ก็จะได้ยินเสียงมอเตอร์ปั๊มไม่ทำงานและก็ไฟสัญญาณนะครับ เตือนก็จะดับลงนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการในการใช้งานอีกอย่างนะครับ หลังจากกดเรียบร้อยเราก็ควรตรวจสอบนะครับ ว่าขาค้ำของเราได้เก็บเป็นที่เรียบร้อยหรือยังนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ครับผมภารกิจของการทดสอบระบบและก็การอธิบายการใช้งานนะครับของตัวอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงนะครับ เป็นเครน Tadano 1 ตัน 3 ท่อนนะครับ พร้อมด้วยกระบะอเนกประสงค์คาโก้นะครับของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเรานะครับ ที่ได้ทำการ set up ทั้ง 2 อย่างให้ลงตัวในรถคันเดียวนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ มีคลิปไหนนะครับ หรือรถคันไหนที่ดีๆ เด่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาสาธิตแล้วก็มาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ ฝากเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ